มาพี่อุ๊บพี่อุ๊บไป
จันทิมา Travel Channel นะคะ
พี่อุ๊บไปสนามบินด้วยใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวไปกับคุณโจ
มากับผมก็ได้ไป
อ่าได้ได้
อ่า
ตอนนี้เราก็
อ่ะเข้ารูนี้
กำลังจะไป
ทางเข้าห้างอยู่ตรงไหนอะ
สนามบินนะคะ
พานางงามกกอกมาเดินเล่ร่อน <laughs> เดินเดินนำเข้ามาครับเดินแบบได้เดินแบบได้ค่ะ
ลานจอดรถอยู่ข้างล่างอ่ะ
เดินแบบได้
โทรศัพท์งั้นเดี๋ยว บูมไปกับป้าจำลองก็ได้
ได้ได้ได้
น่าจะแตก
เออ
บูมไปนั่ง
แถวเดินเป็นแถวค่ะ
ถ้างั้นหมวยก็ไปกับป้าจำลอง
ทำไมก็ไปด้วยกัน
ให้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 บุกไปกับพี่เพราะว่ามันทำคลิปไงให้มันทำคลิปดีกว่า
เออถ้างั้นหมวยไปกับป้าจำลอง
แล้วเรา ด้วยไหม นี่พามาเที่ยวห้างเลยนะพาไปจำลองมาเที่ยวห้างแล้ว พาไปจำลองมาถอนมาเที่ยวห้างแล้วนะครับ ตอนนี้เราตั้งแต่เรา
ร้านไหนที่ซื้อเมื่อกี้อะคะ
ฮะ
ร้านไหนที่ซื้อเมื่อกี้ ร้านนี้เหรอ ไหนร้านไหน อืม
ลงไปซื้อเดี๋ยวมันไม่ทันเนี่ยเขาคิวเขาจะไป
ไปก็ไปเดี๋ยวฉันไป
จ้า
ซื้อแล้วก็ไม่ค่อยไม่ซื้อให้มั่งอยู่ตรงไหนร้านไหน
เอาที่อเมซอนอยู่ไหนเมื่อกี้จำได้ไห
ก็นั่นน่ะเมซอนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่มาส่งใครนะ
มอเมซอน
ฉันไม่เคยมาส่งใครนะเนี่ยเพิ่งมาส่ง
ครับผม
ปกติไม่เคยส่งใครไม่ไม่ชอบไม่ค่อยชอบส่งใครเท่าไหร่
อ๋ออันนี้อันรถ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 ผมอยู่ข้างล่างนี้นะ
อ่าอ่าเราจะไปคืนแล้วป่ะ
ขอไปส่งเขาก่อน
ไปไหมทันไหมทันเด็ก
ไปส่งเขาก่อนแล้วเราก็มามาที่รถเราไป
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งแค่นี้ก็พอเดี๋ยวเขาไปกันเลยนะ
อ่า
เดี๋ยวมาด้วยกัน ลงได้ไหม สายป้าพอ
นี่คือสะพานลอย Bangkok ข้ามข้ามหนึ่งมอนะครับ ไม่ได้บ่หล่ะ มอ Bangkok
ไปแล้ว
เขา
เจอกันที่เช็คตั๋วนะ
อ่า
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเจอที่เช็คตั๋ว
มาบาทจ้า เมื่อหมวยเสียสละลงไปกับรถคันนี้
เหรอ
ไม่พี่อุ้มไปกับพี่โจ
แล้วพอไหมห้าคนพอนะ
พอ
พอไหมเรามีเบียร์ข้างหลังอ่ะพอไป
บูมเอาโทรศัพท์มา
อ่ะไปไปอ่ะเริ่มพอเอา
ไปไหน
เอาหมวยก็จะไปกับป้าจำลองว่าบูมไปกับพี่พี่อุ๊บไม่ใช่เหรอ
อ่ะแล้ว
เงิน
เรารับจากไปกับคุณโจ
มามา
ท่านนี้ท่านมาที่คุณโจครับผม
ได้ก็สั่งเขาก่อนเดี๋ยวพอจะเล่นให้ที่ป่าที่รถแท็กซี่แนะ
มาเลย ไหวไหม
หมวยไปกับพี่ก็ได้ไป
ไม่พี่อุ๊บไปไงคะ
ไม่ ไทยลงมาเดินได้กับป้าจำลองที่เขาลง
ลงไหนคุณถึงลงไหนลงมีบ้านไหมเนี่ย
ไม่พี่ไปนู่นพี่ไปส่งเขาที่นู่นเดี๋ยวเขาเดี๋ยวมามารับที่
ไหวไหม
เราจะไปต่อใครมารับ
สนามบิน เดี๋ยวมีเพื่อนมารับ
อ๋อโอเค
ตกลงมีบ้านไหม
มี
เดี๋ยวก็แยกกันตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ อันนี้ต้องไปสนามบินใช่ไหมพี่เออ
ได้
เพราะพี่ต้องเดี๋ยว
ไปบ้านเขาไปรับ
แฟนมารับสนาม
นึกว่าแกไม่มีบ้าน ไปเดินเร็วมา เดี๋ยวเราไปสนามบินไปส่งป้าถอนและป้าจำลองนะครับก็เป็นครั้งแรกที่ได้ไปส่งปกติไม่ค่อยโอนส่งใครหรอกไปรับได้แต่ไม่ค่อยชอบส่งแต่วันนี้เป็นครั้งแรก
อ๋อ ครั้งแรกเลยเนาะ
คนขี้เกียจไม่อยากส่งใคร
แล้วอันนี้มากี่คนแล้วคะ
ครับครับครับ
มากัน
สามสี่ห้า
สองสาม
แล้วคันนั้นมีกี่คน
สี่ แต่ว่าหมวยไปเดี๋ยวเรานั่งกันสามคนข้างหลังก็ได้มั้ย
งงแล้วเนี่ยเดี๋ยว
ก็พอดี
คันนั้นเต็มไหมคันนู้นอ่ะ
พอดีหมวยอ่ะหมวยไปคันนู้นกับป้ารองแล้ว
อ๋อ
มะนาวอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
หมดไหม
ตอน
แล้วมันจะพอเหรอคันนู้นอ่ะเดี๋ยวก่อนเออชาวไทยนั่งหน้าแล้วก็ป้าถอนป้ารอง
หมดไหมหมดไหม
คันนู้นห้าคนเลยเหรอ
ห้าคนเขาไม่ไปนะแท็กซี่เขาไม่ไปนะห้าคน
เออ ก็นั่นน่ะสิแล้วหมวยทำไมงงอ่ะ ก็นั่นน่ะสิแล้วกระเป๋าอีกเนาะ
อืม ขนาดเมื่อคืนนี้เรียกเขานะ
อ่ะแล้วอันนี้อันนี้ถ้าหมวยมาเนี่ยไปได้ไหม
ถ้าหมวยมาไปได้ไหม
รถเราเนี่ย
อัดอัดกันน่าจะได้อ่ะ
อืม เพราะมันเหมือนมีเศษคนหนึ่งใช่ไหม
อ้าวแล้วก็บูมมา
บูมอ่ะ
อร่อยบูมอ่ะ
บูมไม่มาทีอ่ะ
หายไปหนึ่งคน
บูม บูม บูมบูม ไปไหน พี่โจอยู่นี่ไปทางนู้น อะไรอ่ะ โอ้โหเขา บูมไปห้องน้ำปวดฉี่
ไปห้องน้ำ